ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจออีกแล้วนะครับกับผมเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับวันนี้ผมได้นำเหรียญนี้มาให้ชมกันนะครับเหรียญนี้นะครับชื่อว่าเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้รุ่นสี่นะครับเนื้อทองแดงปีสองพันห้าร้อยห้านะครับจังหวัดปัตตานีนะตรงนี้เรียบร้อยนะ อ่า มาดูองค์จริงกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูพิมพ์นะครับ ให้ดูพิมพ์ทรงนะครับธรรมชาติของเหรียญนะครับ เอามาแนะนำกันนะ นะครับแล้วก็ จริงๆวิธีการสร้างอันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะเรื่องของขอบนะ เรื่องของขอบอาจจะมองไม่เห็นแต่เราจะมาส่องให้ดูกันเรื่องของพิมพ์นะพิมพ์ทรงนะครับต้องมีความคมความชัดความลึกอย่างนี้นะของเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลย นะครับนี่ เห็นไหมเห็นใบหน้าเริ่มจากใบหน้าเลยนะโอ้โหอันนี้สวยๆเลยนะ เนื้อหามวลสารนี่นะ แหมของเหรียญนะนี่ของเหรียญนะ เหรียญนะโหมวลสารของเหรียญนี่ถือว่าสวยมากทองแดงสวยมากนะ นะฮะเนื้อสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูพิมพ์ดูพิมพ์นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นบล็อกสี่นะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารุ่นสี่รุ่นสี่นะครับรุ่นสี่ นะครับมีไข่ปลาเหมือนกันนะรุ่นสี่ นะครับ ต้องจำหน้าแม่นๆนะจำพิมพ์แม่นๆนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันหน้าตั้งแต่หน้าเลยนี่ เห็นไหมเห็นเส้นหน้าผากไหมครับคมๆชัดๆอย่างนี้นะนี่ ต้องคมชัดอย่างนี้ครับของเก๊ทำเลียนแบบเนี่ย เก๊มานานทำค่อนข้างดีทีเดียวแต่เราต้องเห็นเหรียญจริงไว้ก่อน นะครับเราต้องเคยเห็นเหรียญจริงไว้ก่อนบ้างนะครับนี่ว่า ความคมชัดประมาณไหนนะครับความคมชัดประมาณไหนนี่โอ้โห ดูประคตนะดูเส้นประคตนะ นะครับเรื่องของประคตนี่เส้นจีวรนะคมกิ๊บมากเลยนะเนี่ยคมมากเลยนะ จริงๆเนี่ยการบอกจุดตำหนิเนี่ยนะฮะ รายละเอียดเนี่ยใน Google ก็มีใน Google ก็มีแต่ต้องเห็นของจริงบ้างนะต้องเห็นของจริงบ้างนะ แบบนี้ต้องเห็นของจริงบ้างนะนี่ ผมไล่มาเลยนะนี่ไล่มาเลยนะ ดูช้างนี่นะเห็นไหม หน้าคมๆอย่างนี้นะช้างนะ นี่เห็นไหมนี่ขอบตรงหัวเข่านี่นะนี่หัวเข่านะมีสี่มีสี่ขีดขีดตรงนี้นะมีรอยเขาเรียกก็เป็นตะเข็บเป็น จากการปั๊มนะนี่ตรงหัวเข่าตรงนี้นะผมซูมให้ดูอีกทีนะหัวเข่านี้นะ จุดที่ผมดูนะครับ ตรงหัวเข่านี่นะ ดูง่ายเลยนี่หัวเข่าพลิกหัวเข่ามาปุ๊บนี่มีเส้นอย่างนี้นะ ต้องคมนะของเก๊เลียนของเก๊เลียนแบบก็ทำได้นะมีเส้นอยู่แต่ไม่คมชัดอย่างนี้นะ เห็นไหมจะไม่คมชัดอย่างนี้เห็นไหม ดูพื้นเหรียญนะเป็นริ้ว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 อย่างนี้นะดูง่ายมากๆนะครับ นะฮะต้องระวังนะของเก๊เลียนแบบเนี่ยพื้นเขาไม่ได้เป็นริ้วอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเส้นแบบทำเส้นขึ้นมาเลยต้องระวังนะการทำเส้นของเหรียญเนี่ยเหรียญนี่ทำเก๊เลียนแบบนะได้ใกล้เคียงกับของแท้นะแต่ไม่เหมือน นะครับคุณพี่ดูนะ ดูนะครับตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีริ้ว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 อยู่นะจะเป็นริ้วริ้วริ้วเหมือนสายฝนอยู่นะ นะครับ อ่าแต่ถ้าของเก๊เลียนแบบเนี่ยจะเป็นเส้นขึ้นมาเลยต้องต้องต้องดูนี่ของแท้จะต้องคมๆอย่างนี้เห็นไหมตรงพื้นจะคมๆอย่างนี้ ผมพยายามจะเอียงเอียงให้เห็นเห็นไหมโอ้โหนี่เป็นเส้นคมๆอย่างนี้นะตรงพื้นเหรียญเนี่ยนะ นี่ตรงพื้นเหรียญนี่ ผมพยายามจะหมุนยังไงให้ชมกันแบบให้ดูง่ายๆนะ รายละเอียดของเหรียญพระนะเหรียญนี้นะเห็นไหม ตรงไม้โทเห็นไหมตรงให้คำว่าช้างให้ตรงไม้โทคำว่าให้นะครับเห็นไหมมีเส้นขึ้นมาไง อันนี้เป็นธรรมชาตินะของบล็อกจากเหรียญการกดแบบนี้นะครับ เห็นไหมตรงพื้นเหรียญนะครับนี่ด้านหน้านะ ค่อยๆไล่ดูไปนะค่อยๆไล่ดูไปนะช้างเห็นไหม นี่อาจจะไม่ได้ล้างมานะอาจจะมีคราบความเก่าเดิมๆมาอยู่บ้างนะ คราบความเก่าเดิมๆมาอยู่บ้างนะครับนี่ ค่อยๆไล่ไปนะค่อยๆไล่ไป นี่เห็นไหม ตัวอักษรตรงพื้นนะสังเกตตรงพื้นยังเป็น ยังเป็นเส้นคมชัดอยู่นะเป็นเส้นเส้นเส้นอยู่นะสายฝนอยู่นะ อ่า องค์นี้นะนี่เห็นไหม แล้วก็ขอบขอบขอบเนี่ยเขาเรียกขอบ ขอบจากขอบกระด้งมานะจากขอบขอบเม็ดมานะเส้นนี้นะจนถึงยันนี่นะ เราจะเห็นรายละเอียดนะริ้ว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 นะการกดการปั๊มธรรมชาติของเหรียญนะริ้วริ้วริ้วเส้นเส้นตรงนี้นะ อ่าระหว่างขอบระหว่างขอบเส้นนะกับตัวยันนะ ดูดูอีกทีนะ กล้องดีจริงๆตรงนี้ ชัดนะชัดนะเห็นไหมปึ๊บนี่เป็นเส้นเส้นเส้นริ้วๆนะ ระหว่างขอบกับตัวยันแบบนี้นะเห็นไหม อืมค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนี่ค่อยๆไล่มาไล่มา เห็นไหมรายละเอียดนะ อ่าเบื้องต้นนะอันนี้ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังมาดูกันด้านหลังนะ อ่าด้านหลังด้านหลังดูจากใบหน้านะนี่พระอาจารย์ทิมนะครับ ดูแววตานะดูความคมชัดนะ ของจมูกของปากนี่นะโอ้โห ชัดเจนนะแต่เหรียญนี่อาจจะมีสภาพการใช้มาหน่อยนี่ อ่ามีขยื่นบ้างนะมีขยื่นบ้างนิดหน่อย นะครับแต่ความขยื่นแล้วเนี่ยเห็นไหมดูพื้นเหรียญนะ ดูพื้นเหรียญก็จะมีเห็นมันเป็นธรรมชาติของเหรียญนะ ผมค่อยๆหมุนนะค่อยๆดูไปนะนี่นะ อันนี้อาจจะผ่านการใช้มาบ้างนะอาจจะผ่านการใช้มาบ้าง อ่าดูธรรมชาติของการกดนะครับการปั๊มนะครับ ต้องมองให้เป็นการปั๊มนะต้องมองยังไงให้เป็นการปั๊มนะอ่าคมๆนะ การปั๊มนี่จะคมๆนี่เห็นไหม พระอ่าพระ พระครูเห็นไหมสระอูนี่เห็นไหมสระอูการกดสระอูนี่ เป็นเส้นคมๆเลยเห็นไหม ริ้ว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 นะอ่าผมอาจจะไม่ได้ให้ดูฟอนต์มากนะแต่ว่าต้องเป็นการคมชัดนะพื้นเนี่ยตรงพระตรงตรงใต้นี่นะกับขอบเนี่ยต้องเป็นเส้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 นวิ่งเข้าไปขอบตรงนี้สำคัญอันนี้สำคัญเดี๋ยวผมค่อยไล่ไปนะค่อยๆไล่ไปนะนี่เห็นไหมตรงพอพานเห็นไหมตรงตรงพื้นล่างเห็นไหม ใต้พอพานเห็นไหม เห็นไหมจะเป็นเส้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 นนะ อืม เห็นไหม เนี่ยธรรมชาติอย่างเงี้ยธรรมชาติการสร้างอย่างเงี้ยเส้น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 อย่างเงี้ย นะครับของเก๊เลียนแบบทำได้ไม่ดีนะยังทำได้ไม่ดีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ อ่าของเก๊เลียนแบบทำได้เกือบหมดทุกอย่างนะขาดที่ทำไม่ได้ก็คืออ่าความคมชัดนะครับของตัวเหรียญธรรมชาติการปั๊มนะครับอ่ะก็แนะนำกันนะเหรียญนี้แนะนำกันนะครับรุ่นสี่นะครับวัดช้างให้นะครับอ่าหลวงปู่ทวดนะครับก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับหวังว่าพี่ๆนะครับจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ กันบ้างนะครับอ่าไม่มากก็น้อยนะยังไงต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามชมนะครับฝากติดตามนะครับทาง YouTube นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับเอกไพรัชเมืองนนท์เช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฝากติดตามด้วยนะคลิปหน้านะครับว่าจะเอาพระอะไรมาแนะนำกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย